สวัสดีค่ะ เรวัชฟาดเดือดโน้สอุดมแบบนี้ ก่อนลั่นไม่ดูชาติกำเนิดตัวเองทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง เอาแล้วดราม่า เดี่ยวโน้สอุดมสุดเดือดเรวัชลั่นอย่าทะลึ่ง จะขึ้นไปถีบบนเวที ไม่ให้พูดจบ จวกยับ ตอนนี้ได้ยินเสียงก็ไม่อยากฟังแล้วไม่ดูชาติกำเนิดตัวเอง ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง วันที่ หก พค หกเจ็ด จากกระแสดราม่าเดี่ยวสเปเชียลซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของโน้สอุดม แต้พานิชนักพูดชื่อดังผ่านรายการ เน็ตฟลิกซ์ จนหลายคนพากันเสียงแตกในประเด็นที่โน้สเล่าประสบการณ์ไปอยู่กับธรรมชาติอยากรู้สึกพอเพียง แล้วไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่ท่ามกลางป่าเขา แต่มันไม่ง่ายเลยจนโน้สพูดขึ้นมาว่า เราคงเป็นคนไม่รู้จักพอ ล่าสุด อดีตนายตำรวจมือปราบชื่อดังอย่างพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผบ.ชปส.ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง ยูทูบ ของโจเรวัช กลิ่นเกษร ประมาณ สี่สิบสอง นาที โดยบางช่วงบางตอนพลตำรวจโทเรวัชได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสดงเดี่ยวสเปเชียลของโน้สอุดมว่าตนดูจบแล้วรู้สึกได้เลยว่าเจตนาเขาไม่ดี เอามาดูหมิ่นเอามาล้อเล่นไม่ได้ เมื่อก่อนก็ดูชอบดู แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงก็ไม่อยากฟังแล้ว ไม่ดูชาติกำเนิดตัวเอง ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง เรามันชาวบ้าน ปากมันเสีย ไม่เข้าท่าเลย ตนมองว่ามันไม่ดี ก็ต้องบอกกันเตือนกัน มีมุกอื่นให้เล่นเยอะแยะ ไม่ควรเอามุกแบบนี้มาเล่น ตนไม่ได้ไปอคติกับคุณโน้ส แต่อย่าเอามาล้อเล่น ถ้าผมนั่งดูอยู่ด้วยนะวันนั้น จะขึ้นไปถีบบนเวที ไม่ให้พูดจบ น่าถอดรองเท้าปาใส่หน้ามัน ขอบคุณข้อมูลจาก คลัสโตมีเดีย ค่ะ